สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมฮะกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ เราจะเจอกันทุกวันทุกเช้านะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์เพจของปาล์ม3บาท5บาท หรือว่ากดกระดิ่งเอาไว้ก็ได้นะครับ จะได้ติดตามข่าวแล้วก็เรื่องราวดีๆกันที่มีมาฝากกันตลอดนะฮะอ่ะก่อนที่เราจะไปอัปเดตนะฮะเรื่องราวตลาดซื้อขายนี่เริ่มมีมากขึ้น ส่วนการเปิดตัวเอ็นโซ มาเรสกาตอนแรกคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวกันในคืนนี้ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีสองนะฮะก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้ามีก็ไปติดตามได้ในเพจ Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทแล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่เดินทางในช่วงบ่ายนะฮะเสาร์อาทิตย์ขับรถไปต่างจังหวัดช่วงบ่ายมีอาการง่วงนะครับหรือว่ามีอาการล้าก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเพื่อที่จะสดชื่นตลอดในการเดินทางนะครับแล้วก็โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มครับก็ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 319,900 บาทนะครับก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 99 เดือนราคาคุ้มมากๆนะครับตั้งแต่วันนี้ครับจนถึง 31 พฤษภาคมนี้รายละเอียดเพิ่มเติมครับก็ไปดูกันได้นะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับรีบเลยนะฮะวันนี้วันสุดท้ายแล้วหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับก็ข่าวที่น่าสนใจนะครับเริ่มด้วยข่าวที่อาจจะทำให้แฟนเชลซีช็อกเหมือนกันเพราะว่าฟาบริโซ โรมาโนรายงานครับบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้วางแผนที่จะคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งมีรายงานเหมือนกันว่าสาเหตุที่เชลซีเนี่ยอาจจะถอยหลังให้กับวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะมหาศาลเลยนะครับสำหรับโอซิมเฮนนะฮะแต่ว่าก็ฟังหูไว้หูแล้วกันครับตอนนี้เนี่ย อาจจะไม่ไล่ล่าตัวโอซิมเฮนอย่างที่เป็นข่าวก็จริงแต่ว่า เวลาของตลาดซื้อขายยังมีอีกเยอะครับสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันแต่ว่านาทีนี้เหมือนจะไม่ได้ล่าตัวโอซิมเฮนนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยไม่อยากให้เอนโซ เฟอร์นันเดสไปเล่นโอลิมปิกเกมส์นะครับที่ปารีส ก็อยากให้นักเตะเนี่ยไปเล่นพรีซีซั่นกับเฮดโค้ชคนใหม่มากกว่า นอกจากนี้ครับก็ Daily Telegraph รายงานครับแซมวอลเลสนะฮะจาก Telegraph บอกว่าเบดัตเอ็กบาลีและท็อตโบลี่ต่างมีความเห็นร่วมกันว่าเอนโซ มาเรสกาคือแคนดิเดตที่โดดเด่นที่สุดในการรับงานต่อจากพอชนะครับ ขณะที่ฟาบิโซ โรมาโน่ครับก็รายงานครับบอกว่า ทางเชลซีเนี่ยชื่นชอบไอเดียของเขานะครับ ก็คือชื่นชอบไอเดียของมาเรสกานะครับเชื่อว่าเขาเป็นโค้ชที่มีคุณภาพมากๆนะครับมีความยืดหยุ่นในการเล่นเป็นโค้ชหนุ่มสมัยใหม่ที่ยึดมั่นกับการเล่นฟุตบอลแบบเน้นการครองบอลเพื่อควบคุมเกมนะครับก็สังเกตดีๆนะฮะนโยบายของ บอร์ดบริหารเชลซีในปัจจุบันนี้เหมือนจะเน้นให้บอลเล่นเกมรุกแล้วก็ครองบอลมากขึ้นก็เลยทำให้เอ็นโซ มาเรสกาเนี่ยเป็นตัวเต็งเลยนะฮะที่จะเข้ารับงานคุมทีมตอนนี้ก็รอแค่ official เท่านั้นเองนะครับซึ่งก็วัน2วันนี้แหละนะครับดูแล้วต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยแน่นอนนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานมีข่าวช็อกเหมือนกันนะครับเป็น here we go เลยก็คือโชเซ่มูรินโญ่ครับเซ็นสัญญากับเฟเนบาเช่ในบทบาทหัวหน้าโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากบรรลุข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการในตอนเช้าครับดีลเนี่ยจะมีสัญญาจนถึงปี 2026 ก็คือสัญญา 2 ปีครับสำหรับโชเซ่มูรินโญ่นะครับไม่รู้มายังไงฮะอยู่ดีก็จะเซ็นสัญญากับเฟเนบาเช่เฉยเลยส่วนอีกข่าวหนึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็น breaking news นะครับ here we go เช่นกันก็คืออันโตนิโอคอนเต้ครับจะคุมทีมนาโปลีนะครับก็ก่อนหน้านี้เขาก็ออกมาเปิดเผยนะว่าสาเหตุที่เขากลับอิตาลีเนื่องจากปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เน้นเรื่องของครอบครัวมากกว่านะฮะก็มี here we go เมื่อประมาณสักตีหนึ่งบ้านเรานะฮะเท่ากับมูรินโญ่ไปทำเฟเนบาเช่ส่วนคอนเต้ไปทำนาโปลีนะครับก็ถือว่าตามคาดนะเพราะว่านาโปลีก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับคอนเต้มาโดยตลอดนะครับ นอกจากนี้ครับข่าวการซื้อขายย้ายทีมนะครับก็มีเพิ่มเติมจากดิมาซิโอครับก็พูดถึงเคสของโอซิมเฮนนะฮะเขาบอกว่าโอซิมเฮนเนี่ยมีค่าเหนื่อยที่สูงมากครับและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเชลซีถึงไม่เดินหน้าต่อในดีลนี้เพราะหลังจากที่มีการพูดคุยกับเอเย่นของโอซิมเฮนเนี่ยพวกเขาไม่สามารถตกลงเรื่องค่าเหนื่อยกันได้นะครับ ขณะที่ดิมาซิโอก็เปิดเผยเรื่องสถานการณ์ของลูกาคูนะครับบอกว่าไม่เซเรียอาก็ซาอุดิอาระเบียนะครับ ทางอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยชื่นชอบในตัวเขาครับและอยากได้มาร่วมทีมนาโปลีแต่นั่นก็ต่อเมื่อโอซิมเฮนย้ายไปอยู่กับเชลซีดีลการสลับขั้วเนี่ยเป็นไปได้ยากมากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็บอกว่าเชลซีต้องการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กพรสวรรค์สูงคนใหม่อย่างน้อย1คนนะฮะแล้วก็อาจจะเป็น2คนก็ได้เมื่อวานเนี่ยมีข่าวกับริคาโดไอคาลาฟิออรีซึ่งเป็นกองหลังดาวรุ่งอิตาลีอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะฮะขณะที่สื่อที่เชื่อถือได้ของแมนยูไนเต็ดครับทางยูไนเต็ดสแตนเนี่ยบอกว่ามีการติดต่อกันระหว่างแมนยูกับเอเย่นของชาโลบาครับเขาอยากจะอยู่ที่อังกฤษต่อแต่เชลซีพยายามที่จะปล่อยตัวเขาและเข้าใจว่าเจ้าตัวไม่ได้ถูกประเมินค่าจากบอร์ดบริหารของเชลซี ส่วนเบนจาคอบเนี่ยบอกว่าผมรู้มาตลอดว่าราคาที่เชลซีต้องการที่จะขายกาลาเกอร์เนี่ยอยู่ที่50ล้านปอนด์หรือว่ามากกว่านั้น ส่วนเบนจาคอบก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าหลายๆสโมสรที่สนใจในตัวอามาโดโบรยาเนี่ยหวังที่จะจ่ายค่าตัวของเขามากที่สุดที่20 ล้านปอนด์นะครับโอ้ก่อนหน้านี้ตั้งไว้50แล้วก็พยายามลดมาเหลือ30นะฮะแต่ดูแล้วโมนาโกตอนนี้เป็นเต็งนะสำหรับโบรยาซึ่งแกรมไบลี่ครับก็ตีไว้เป็นลือเหมือนกันบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันทีมน้องใหม่ใน Premier League เนี่ยต้องการดึงโบรยากลับไปเล่นให้กับสโมสรอีกครั้งก่อนหน้านี้โบรยาเคยถูกยืมตัวนะฮะแล้วก็ฟอร์มโดดเด่นกับเซาท์แฮมป์ตันขณะเดียวกันครับเบนจาคอบก็บอกว่าเปรสตันแบล็กเบิร์นและก็ลีสเนี่ยให้ความสนใจที่จะยืมตัวอัลฟี่กิลคริสครับ กองหลังดาวรุ่งของทางเชลซี ขณะเดียวกันมีรายงานเรื่องของไมเคิลโอลิเซ่ครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยกลัวว่าพวกเขาอาจพลาดเป้าหมายสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไมเคิลโอลิเซ่เนื่องด้วยเชลซีมีความมั่นใจในดีลนี้มากขึ้นครับโจชิลเนี่ยคือปัจจัยสำคัญเพราะว่าโจชิลเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีอันยาวนานกับไมเคิลโอลิเซ่ซึ่งผมก็มองว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเชลซีโดดหาไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยเชลซีก็เป็นทีมเต็งนะครับอย่าลืมว่าไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยเป็นเด็กเก่าของเชลซีด้วยนะครับที่เหลือก็ดูแล้วมีข่าว นะครับ อื่นๆเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นบทสัมภาษณ์ของโจโคที่พูดถึงเอนโซมาเรสกาโจโคบอกว่าจากทุกสิ่งที่เขาได้ยินเกี่ยวกับทางเอนโซมาเรสกาเนี่ย นะฮะเขาบอกว่าเขาเนี่ยให้ผ่านหมดเลยครับทุกคนที่เขาพูดคุยด้วยเนี่ยซึ่งเคยร่วมงานกับเขาเนี่ยบอกต่างจะบอกว่าเขาเนี่ยเก่งแค่ไหนนั่นเป็นสัญญาณที่ดีครับกระบวนการนี้เป็นผู้จัดการทีมที่อายุน้อยมีความ มุ่งมั่นตั้งใจนะฮะแล้วก็เป็น กุนซือที่ค่อนข้างจะอยากจะทำงานร่วมกับนักเตะอายุน้อยซึ่งเราก็ต้อง เดินหน้ากันต่ออีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นความเห็นของโจโคที่มีต่อเอนโซมาเรสกานะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับในส่วนของข่าวเชลซีส่วนข่าวใหญ่ๆเนี่ยเมื่อคืนน่าจะเป็นเรื่องคอนเต้ครับที่ไปคุมนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือเนี่ยนะครับมีเรื่องของอาร์เซนอลที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครลับนะฮะที่จะดึงวิกเตอร์โอซิมเฮนเพราะว่าจิลูก้าดิมาซิโอของสกายสปอร์ตก็รายงานว่าอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจนะครับอ่ะก็เชื่อมโยงกันอยู่ตรงนี้นะฮะโอซิมเฮนเซสโก้นะฮะวนๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันรออย่างเดียวครับเปิดตัวเอนโซ มาเรสกาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าอาจจะเนี่ยแหละต้นเดือนมิถุนายนเดี๋ยวถ้าเปิดตัวปั๊บเนี่ยก็จะไลฟ์ให้ทันทีเลยแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ